สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ No Limit เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเปิดขอ whitelist ฟรีเลยนะครับที่ Discord ใต้คลิป และพอเราเข้าเซิร์ฟครั้งแรกมันจะขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์ปิดการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือในเซิร์ฟนี้เขาต้องขอ whitelist ก่อนนะครับนี่ขอ whitelist เพื่อกันเกรียนนั่นเองนะ ขั้นตอนแรกเราก็นำชื่อของเรานะ Copy ไปนี่ที่เราไปตั้งใน launcher นั่นแหละนะ เอามาใส่ใน Discord นะครับเลือกไปที่ห้องขอ whitelist แล้วก็นำชื่อมาใส่เลยนะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ แค่ส่งชื่อไปให้แอดมินเท่านั้นนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดมินจะ add ชื่อให้นะครับ add whitelist ให้เนาะและถ้า add แล้วมันก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ หลังจากที่เป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็กลับไปเปิดเกมเข้าเล่นได้เลยนะ ทั้ง พี ซี กับมือถือต้องทำแบบนี้นะครับ และในเซิร์ฟนี้มีรถ mod ประมาณนี้นะครับโคตรเท่เลยนะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะ โอ้โห ดูดิคันแรกก็เท่แล้วนะ Lamborghini นะครับ สีน้ำเงิน แต่ว่าก็เปลี่ยนสีได้นะ เอาไปแต่งนะครับ แล้วก็จะมี จี ที อาร์ ด้วยนะครับ นี่ โอ้โห ดูดิโคตรเท่อะคันนี้ นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกสองคัน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดแอดมินบอกว่ามันเป็น Infinus เนาะถ้าใครซื้อ Infinus ก็น่าจะได้คันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้เปิด mod นะ แต่ว่าถ้าเราเปิด mod จะเป็นประมาณนี้ นี่เอาดิโคตรเท่ว้าสวยสุดจัดนะว้าหรือว่าถ้าใครมี ENB ก็ลองเอาไปลงดูนะ อันนี้เป็น ENB ของทางเซิร์ฟนะครับ มันจะสว่างสว่างช่วงเที่ยงๆนะ และในเซิร์ฟนี้มี skin mod ด้วยนะ ถ้าเราเข้าเกมครั้งแรกเราจะได้ skin นี้ไปเลยนะครับ เป็น skin ชุดเซิร์ฟด้วยนะ แล้วก็มีหน้าแอดมินติดมาด้วย <laughs> โคตรเท่ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ถ้าใครเลือกผู้หญิงก็จะได้เล่นตัวนี้เนี่ยนะ หัวขาวๆเนี่ย แล้วก็จะมีเสื้อแดงด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้ชายสักลายเนาะ ชุดดำๆที่ยืนอยู่ข้างเราเองครับ นี่ แล้วก็จะมีเสื้อเด็กช่างด้วยนะครับ โคตรเท่ดูดิ เท่ปะล่ะ โอ้โห โคตรเท่ แล้วก็จะมีผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับ หัวขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในเซิร์ฟนี้บอกหน่อยนะ ว่าเขาเปิดรับหน่วยงานจำนวนมากนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยงานประจำด้วยนะครับ นี่ติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะอยู่ในเซิร์ฟนี้ไปนานๆแล้วก็อยากจะรู้จักแอดมินในเซิร์ฟนี้ด้วยนะ ก็ติดต่อกับแอดมินได้นะครับ แอดมินใจดีพูดเพราะเสียงโคตรหล่อและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะสำหรับเด็กใหม่ทุกคนอยากเปิดภาพสวยนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ โดยการกด Shift ค้างไว้แล้วก็กด เอฟ สิบสอง นะนี่เลย มันก็จะกลายเป็นภาพสวยนะครับ เพราะว่าตัว mod ในเซิร์ฟนี้เขาลง mod ภาพสวยมาให้อยู่แล้วนะครับ วิธีเปิดก็เข้าไปในตัวตั้งค่าเนาะตรงหน้าที่เราเอ่อตั้งชื่อนั่นแหละนะ กดไปที่รูปฟันเฟืองแล้วก็ติ๊กไปที่ภาพสวยหนึ่งทีนะครับ ไอ้ launcher มันจะดับไปนะ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าเกมดูนะครับ ถ้าเข้าเกมนานๆแสดงว่ามันเปิดให้เราแล้วนะครับ แล้วเราก็มากดอีกทีหนึ่งในเกมนะครับ เปิดปิดได้ตลอดแบบนี้เลยนะ นี่ถ้ามันมืดเกินไปนะ เราก็แค่ กดปิดเนาะแบบนี้เลยแล้วก็จะมองเห็นปกตินั่นเองครับนี่ตอนนี้ก็คือมันยังเช้าอยู่นะครับมันก็เลยมืดนิดนึงนะเดี๋ยวเราเล่นแบบสว่างสว่างแบบนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้ครับเอ่อเซิร์ฟนี้เขาแจกมาให้ หมื่นห้าพัน เลยนะครับนี่รถป๊อปฟรีหนึ่งคันกาชาปองห้าลูกแล้วก็มีบัตรฟาร์มไวด้วยนะครับแจกมาในตัวของเราเลยนะสามารถเปิดได้ในกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มีจุด donate นี่แล้วก็ จี พี เอส ต่างๆครับมีหมดนะในเซิร์ฟนี้แล้วก็จะมีป้าตุ๊กตาด้วยนะครับคืออะไรเนี่ย <laughs> ป้าตุ๊กตาคนนี้ก็คืออ๋อแกจะเออรับเงินนี่เองครับเรามาขายของเจ๊คนนี้คนเดียวเลยนะครับโคตรเจ๋งเลยดูดินี่มีวัวด้วยแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนี่เล่นบาคาร่ากับเจ๊คนนี้โอ้โห นี่จุดเกิดครับ <laughs> จุดเกิดนี่รวมทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ป้าคนนี้อีกหนึ่งคนก็จะเป็นป้าขายอาหารสัตว์นะครับ <laughs> ขายได้ทุกอย่างเลยนะดูดินี่มีทุกอย่างเลยที่เราต้องการแล้วก็จะมีร้านขายรถอยู่ตรงนี้เลยครับนี่ซื้อรถได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นรถป๊อปนะเสกออกมาได้เลยแล้วก็เล่นได้เลย นี่เลยเฮ้ยรถป๊อปในเซิร์ฟนี้โคตรเจ๋งดูดิตอนที่เราขึ้นรถน่ะ มันมีคำว่าน้ำน้ำมันรถด้วยนะว้าวไม่ธรรมดาครับเนี่ย แล้วก็บอกเราด้วยนะครับว่ากำลังจะรีรถภาษาไทยนะครับนี่เป็นเซิร์ฟ mod ก็ดีอย่างนี้แหละนะและเราจะได้ skin ตัวนี้ไปเลยละกันนะครับนี่คนข้างล่างนี่คือใครเนี่ยยูไดปะวะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เขามาไงครับเนี่ย ไป Warzone ก็ได้นี่ Warzone เปิด mod ภาพสวยโอ้โหดูดิ ถ่ายรูปครับสวยๆเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะและในเซิร์ฟนี้มีงานเพียบเลยนะครับโอ้โหดูดิ ENB ของเซิร์ฟนี้สวยมากว้าท้องฟ้านี่เป็นสีครามเลยนะครับและจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตปิด mod นิดนึงมันจะเป็นงานเก็บหอยนะแต่ว่างานเก็บหอยในเซิร์ฟนี้มันจะแปลกนิดนึงนะครับมันจะสุ่มจุดให้เราเก็บด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนี่เลยอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะแล้วก็ตรงขวาล่างนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาด้วยนะครับนี่เป็นชื่อเซิร์ฟด้วยนี่ no limit ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย <laughs> นี่ครับ และสังเกตดูนี่ไงมันก็จะมีจุดมาให้เราแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับนี่ก็คือเหมือนเรามาหาหอยจริงๆเนาะและการหาหอยของเราก็อาจจะแถวทะเลทรายนะก็คุยไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะครับให้อารมณ์แบบสมจริงสมจังอะไรเงี้ยนี่ไงถ้าเราเปิด mod นี่เปิด mod ภาพจะสวยประมาณนี้โอ้โห สวยจัดสวยจัดแล้วตรงไหนอีกบ้างว่าตรงนี้เหรอ นี่เลยโอ้โหเก็บหอย แบบภาพสวยครับเนี่ยอันนี้มันเป็นเกมเอ่อ GTA SAN นะครับเนี่ยภาพสวยจัดเลยทีเดียวเชียวและงานต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นงานเก็บเนื้อนั่นเองนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะเหมือนงานเก็บหอยนะครับไอ้พวกเนื้อพวกนี้มันจะสุ่มให้เราด้วยนะครับนี่หลังจากที่เราเก็บเนาะนี่เลยมีเนื้ออยู่ตรงนี้นะเราวิ่งมาแล้วก็เก็บ และการเก็บแบบอัตโนมัติด้วยนะอืมนี่ไงเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเก็บเสร็จเราจะเก็บซ้ำที่เดิมเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะสุ่มให้ เออเจ๋งดีนะเพิ่งเคยเห็นเซิร์ฟแบบนี้นะนี่ไง นี่ไงหายไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ฮึบ อ๋อนี่ไงมันก็จะมีต่อหน้าเราใช่ปะ <laughs> เหมือนมันบอกเราว่าเฮ้ยเก็บตรงนี้แล้วไปเก็บข้างหน้าด้วยนะอะไรเงี้ยอืม ประมาณนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนวใหม่เพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับเป็น งานแบบสุ่มอะไรอย่างงี้นี่ไงให้เราวิ่ง <laughs> ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะเออไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไอเนื้อพวกนี้เออก็เห็นแค่เรานะคนอื่นก็เห็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับนี่เก็บมาทีหนึ่งได้มาสองอันเลยนะครับไม่ได้เออนี่ไงได้มาสองอันจริงด้วยนี่บางครั้งก็สุ่มเนาะเหมือนสุ่มให้หนึ่งอันสองอันเนาะและผมมาบอกข่าวดีทุกคนนะครับสำหรับสายฟาร์ม AirDrop นะครับในเซิร์ฟนี้มี AirDrop แยกกันด้วยนะครับและ AirDrop จะตกจุดเดิมตลอดนะครับก็คือตลาดเก่าตรงนี้แหละนะนี่จะตกตรงนี้เลยนะแล้วก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับ <laughs> และมันจะตกลงมาแล้วมีเวลาห้านาทีในการเก็บนะครับในระหว่างห้านาทีนะครับแล้วก็ตุ๋ยกับเพื่อนไปนะครับนี่ใครเหลือคนสุดท้ายก็น่าจะได้ไปเนาะหรือว่าถ้าใคร รีบมาเก็บนะครับอาจจะโดนตุ๋ยนะเพราะว่านั่งเก็บอยู่นั่นเองครับและ AirDrop พวกนี้นะมีแยกกันระหว่างประชาชนหน่วยงานแล้วก็แก๊งนะครับและเวลาตกก็มีบอกด้วยนะครับสามารถดูได้ใน Discord ใต้คลิปเลยนะครับนี่ AirDrop ในเซิร์ฟนี้ก็จะมีเงื่อนไขประมาณนี้นะครับนี่โชว์เท่หน่อยว้าเปิด mod ปิด mod นะและต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูจุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้กันบ้างแล้วกันนะครับเปิด ENB แล้วกันนะนี่เพราะว่าเริ่มเช้าแล้วนะ <laughs> เริ่มเช้าแล้วเปิด ENB ได้อ่าโอเคและในเซิร์ฟนี้ครับจะมีพระเจ้านะครับเต็มไปหมดเลยนะนี่พระเจ้ายืนบิวแปลกๆนะครับเนี่ยพระเจ้าทำอะไรใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้ๆนี่โอ้โหคิดไปไกลนะครับเนี่ย ตรงนี้จะมีจุด craft อาวุธต่างๆนะครับจุดแรกก็จะเป็นจุดตีอาวุธนะนี้มี tier ด้วยนะครับ tier หนึ่งสองสามนะอืมถ้า tier สามก็น่าจะโหดสุดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีจุดนี้ครับเป็นจุดตีของจิปาถะต่างๆนะครับมีกล่องดวงใจด้วยนะครับกล่องดวงใจก็คือเอ่อส่วนผสมในการ craft อาวุธนะอืมแล้วก็ต่อไปต่อไป ต่อไปนี่จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธครับนี่มีหมดเลยนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะมีโต๊ะ craft อาวุธอยู่สองที่นะมีมีดสับหมูด้วยนะมันจะมีโต๊ะ craft อาวุธตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับจะเหมือนกันนะแต่ว่าจุดนี้จะเป็นจุด craft อาวุธที่เราไปฟาร์มของมานะส่วนตรงนี้จะเป็นจุด craft ที่เราต้องใช้กล่องตีอาวุธในการ craft นั่นเองครับกล่องตีอาวุธก็หาได้จากกิจกรรมต่างๆอีเวนต์ต่างๆแล้วก็จากกล่อง AirDrop นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นกล่องกาชานะที่แอดมินแจกมาให้ตอนต้นเกมนั่นเองครับนี่แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นจุด craft blueprint เนี่ย blueprint ตีบวกนะครับจังหวะนี้แล้วก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ไม่กดด้วยนะครับเผื่อเงินไม่พออะไรเงี้ยและในเซิร์ฟนี้มีงานเลี้ยงนกแก้วด้วยนะครับจะต้องมาเลี้ยงที่สวนสาธารณะตรงนี้นะวิธีเลี้ยงก็ง่ายจัดเลยนะครับแล้วก็วิ่งมาใกล้ๆกับจุดอ่างน้ำตรงกลางสวนตรงนี้เนาะแล้วเราก็กดไปที่ตัว N นี่มันก็จะมีนกแก้วมาอยู่บนหัวของเราแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็รอกดไปที่ตัว H นะครับนี่ตัว H ตัว H เนี่ย <laughs> รอแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นในแชทนะให้เรากดไปที่ตัว H นะอืมตอนที่มันหิวอะไรอย่างงี้นะแล้วก็วิ่งเล่นกับมันได้แถวนี้นี่ไอ้นกแก้วเพื่อนรักอืม นี่ไงนกแก้วเพื่อนรักวิ่งเล่นกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวรอมันหิวนะมันนานอยู่นะน่าจะประมาณสัก สองนาทีมั้งคิดว่านะ นี่เลย นาทีสองนาที ตอนนี้มันยังไม่หิวเฮ้ยมันหิวดิเพื่อนหิวหน่อยโชว์หิวหน่อยเอานี่ไงได้แล้ว มันหิวแล้วเราก็กด H นี่อุ้ยท่าเต้น เต้นให้อาหารประมาณนี้นี่ไงกำลังให้อาหารสัตว์ของเราเองครับนี่เฟี้ยวป่ะ <laughs> เป็นงานแบบแบบใหม่นิดนึงนะทุกคนอาจจะงงๆนะแต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าเราให้อาหารมันแล้วนะ เราก็ได้ เอ็กซ์ พี กับมันด้วยนะครับนี่ตอนที่เลี้ยงอยู่นะมันจะให้ เอ็กซ์ พี เรามา เอ็กซ์ พี นี่สามารถนำไป craft อาวุธแล้วก็ไปตีบวกอาวุธได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็รอไปเรื่อยนะรอไปเรื่อยเดี๋ยวมันหิวก็กดอีกนะไปเรื่อยๆนั่นเองครับวันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่พาเพื่อนมาแล้วก็มันนะมายืนคุยกันเนาะเหมือนอารมณ์แบบ จุด เอ เอฟ เค นะแต่ว่าจุด เอ เอฟ เค เราต้องให้อาหารสัตว์อะไรอย่างนี้นะถ้าเราจะเอามันออกแล้วก็แค่กด N นะ นี่เลยมันมีสัตว์เลี้ยงของคุณแล้วแล้วก็ปล่อยมันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะออกไปนะครับนี่เดี๋ยวมันจะหายไปจากหัวเราเองพูดง่ายๆหลังจากนี้นะครับและจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็จะเป็นสะพานตรงนี้นั่นเองครับนี่ตรงจุดชมวิวตรงนี้นะก็จะมีพระเจ้านะครับมายืนรอเราเพื่อที่จะให้เรา เอ เอฟ เค นั่นเองครับนี่ และการ เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟนี้ง่ายมากแล้วก็ได้ปลาด้วยนะครับเหมือนกับเราตกปลาแต่ไม่ได้ตกนะเพราะว่าถ้าเรา เอ เอฟ เค แล้วก็ปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับมันจะสุ่มปลาเล็กให้เราด้วยนะครับปลาพวกนี้ก็นำไปขายที่ตลาดได้นะครับปล่อยไว้แบบนี้แหละนะทั้งวันนะครับตื่นมาหรือว่า <laughs> กลับมานี่ปลาเต็มเป๋าแน่นอนนะครับเก้าเก้าเก้าอะไรประมาณนี้นะนี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม